ไปอ่ะก็เรียนรู้ตัวเองเรื่อยๆ เอ๊ะไปสามารถเขาเรียกจับพลังดูดพระเครื่องอ่ะ อยากลองของมันเถอะ ลองจิ๊บ จับมา บางองค์เป็นผีเต็มเต็มเต็มเลยนะ เออโอ้เอาของไม่ดีเข้าตัว เชอซูบาฉันก็เป็นไงอะจ๋อยดิต้องมาตีของออกด้วยกันเลอ ออกเลอของออก พระเครื่องนะคะ บอกไว้ก่อนนะ มีทั้งดีและไม่ดี เครื่องรางนะ เครื่องรางของขลังนะ นี่เป็นวิทยาทานแล้วกันเป็นความรู้อีกด้านหนึ่งไม่ใช่เขาให้อะไรมา คุณก็รับเข้าตัวรับเข้าตัวบางครั้งคุณไม่รู้หรอก คุณรับวิญญาณแฝงเข้าร่างมา นี่เป็นเรื่องจริงนะ เห็นด้วยเจ้าชูมัส บางคนไม่รู้หรอกรับเข้าตัว โอ้ยคอเคล็ดอ่ะโถเอ้ยเอาเขาเข้าคอมาเขาก็นั่งคอคุณสิ เงี้ยเข้าใจไหมพระชิมาเฮบราถึงบอกไงว่าทุกอย่างอยู่ที่ใจไม่ห้อยกันได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า
แล้วเหมือนของพี่อะครับ
ไม่อยากจับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกลัวแปลกไม่ทำฟังนะถ้ามีพุทธคุณจริงๆ
เออ นี่
หนูจับแล้วจะเย็น
นี่เขาให้ นี่เขาให้มาพอดีพี่ก็เลยว่าเออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเว้นหน่อยเว้นหน่อยเดี๋ยวจะจับให้
เออ
จริงไม่จริงเดี๋ยวจับมีพลังไม่มี
ไม่ เป็นปีนี้ที่ได้ของ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเจอเครื่องไม่ดี การปฏิบัตินะเขาเรียกว่า I feel พลัง เดี๋ยวก่อนกัน ตลกตลก คือพระเครื่องนะคะ ถ้ามีพุทธคุณเขาเรียกว่าดี สัมผัสแล้วจะเย็น จะเย็นนะ เหมือนมีบารมีเยอะปริบัสนี่คือของจริง จับแล้วจะเย็นสัมผัส ของเขาเรียกว่า ถ้าจริงนี่โห คือพี่อยากจะสัมผัสได้ไง จะเย็นแบบปิติอ่ะ เนี่ยพุทธคุณเต็ม แต่ถ้าของไม่ดีจะร้อน จับแล้วร้อน บางครั้งเอาลงเป็นเขาเรียกว่าเอาลงใส่ภาชนะ เอามาลงเอาแช่น้ำนะความร้อนระอุ แล้วก็ สามารถเขาเรียกว่า พลังในร่างกายเราสามารถเอามาทำประโยชน์ได้ เอ๊ะ บางคนปวดหัวเข่า ลองเอามือไปสัมผัส ช่วยเขา เขาหาย ผ่อนคลาย จากอาการที่เขาตึงอยู่ อย่างเงี้ย แข้งขาเขาเอ็นยึด เราเอามือไปสัมผัส เขาหาย นี่คือจุดเริ่มต้น แล้วก็เริ่มเรียนรู้ตัวเองเรื่อยๆ เหมือนการเรียนหนังสืออะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ทั้งทางโลกทางธรรม ทางโลกฉันก็คือกิจวัตรประจำวันทุกอย่าง มีแต่วิกฤตเขาเรียกว่าเถอะ มีแต่ปัญหา อุ้ยสารพัด จัดสรรเวลาไม่ถูกทำงานก็ทำเอาละสิ ตัวร่างกายเราก็เป็นอะไรไม่รู้อ่อนๆแอดๆเขาเรียกอย่างเงี้ย สภาวะร่างกายก็แย่ทรุดโทรม เฮ้ย เอาตัวแทบไม่รอด สู้เขาเรียก ไม่รู้สู้อะไร มองไม่เห็น ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร เฮ้ย เหนื่อยนะ กลับบ้านมานอนเหมือนคนไม่มีแรง ท้อ ท้อมากๆ เอาละสิโอ้ย ต้องมานั่งมาปฏิบัติ เอาเข้าไป เอาเข้าไป 3 เดือนให้เขาเรียก ช่วง 3 เดือนนี่จริงจังมันมาก อย อยากรู้ตัวเองเป็นอะไรเอามึงจะเป็นอะไรก็เป็นไว้นั่งให้ตายไปเลย จุดเริ่มต้นไง อดทน อดทนทุกอย่างแม้แต่ความเจ็บป่วยแม้แต่ความเจ็บปวดในร่างกาย เขาเรียกว่าถ้าเราไม่มีความอดทนทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ทุกอย่างต้องอาศัยความอดทนเป็นที่ตั้งการปฏิบัติของพวกคุณก็เหมือนกันต้องอาศัยความอดทนนำถ้าไม่มีความอดทนนะพวกคุณก็จะสรรหาแล้ว เฮ้ยทำไอ้นั่นก็ไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่รู้อะไรมากวนใจฉันนี่แหละสาเหตุไม่มีความอดทน เรื่องจริง และทีนี้ปฏิบัติก้าวข้ามมาเรื่อยๆค่ะสามารถจะสื่อกับองค์บารมี สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสายพระสายเทพลงมาอนุโมทนาบุญหมดแม้แต่การสวดมนต์ คือจะร่วมรับทุกอย่างตัวนี้จะเย็นน่ะเขาเรียกเจ้าชูบัสการปฏิบัติก้าวข้ามแล้วไงเริ่มก้าวข้าม
แล้วถ้าขนลุกอะคะอาจารย์
ลงกรรมฐานเองหมดเขาเรียกว่า อะไรนะคะ
ถ้าอาการขนลุกอะคะเวลาเราสวดมนต์อะไร
ขนลุกเหรอพี่ไม่มีอาการขนลุกนะถ้าขนลุกนี่คอสบัส คือตัวข้างในมีวิญญาณแฝงเยอะ เขาเรียกว่าอะไรอะสัมผัส
ระหว่างสวดเงี้ยค่ะหนูขนลุกสู้เลย
ก็ตัวข้างในเธอเยอะไง
สวดพระผงอะไรเงี้ย
ตัวข้างในเยอะเซครูบัสคือพี่แขกจะผ่านจุดนั้นมาก่อนไงที่แบบว่านั่งอดทนจะตายให้ตายนั่นแหละคือผ่านผีทุกอย่างไง นั่นแหละสภาวะกรรมของเราไง
ค่ะ
ที่ทำให้เราเจ็บป่วยเห็นปะที่ตัวเองเป็นเมื่อกี้ปวดคอเงี้ย ถ้าตัวเองฝึกนะฝึกจิตไปนั่งเลยนั่งให้ตายไปเลย ปล่อยไง สู้กับมันมันหลุดแน่นอน2 ชั่วโมงกว่าทำให้ได้ ตายเป็นตายทนมัน มันไม่ตายหรอก เพราะจิตเรานิ่งไงสู้กับมันทุกอย่าง เข้าใจยังแค่เชื่อ แต่ถ้าเราสวดแล้วเราปิติเย็นนั่นแหละ คือบุญจริงๆเข้าใจปะแต่ถ้าการขนลุกแบบขนพองสยองเกล้านี่ผีเต็มตัว เข้าใจปะนี่สังเกตง่ายๆนะ การที่เราแบบเขาเรียกปฏิบัติน่ะถ้าอาการปิติมันจะเย็นหายใจโล่ง เข้าใจปะ เอาไปลองปฏิบัติดู ฮาซูบาเตเรียม แล้วทีนี้การปฏิบัติเขาเรียกว่าการนั่งกรรมฐานเนาะก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะไม่ได้เรียนทฤษฎีปฏิบัติด้วยตนเองทุกอย่างไม่มีครูบาอาจารย์ไม่เคยไปเรียนตามวัดตามอะไร ทำที่บ้านทุกอย่างใช้เวลาเขาเรียกก่อนนอนปฏิบัติ ก็มีครูบาอาจารย์ข้างบน อันนี้คือครูบาอาจารย์ข้างบนเป็นสิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็นหรอกแต่เราสัมผัสได้ ว่ามีจริง มหาเทพเอ่ยสายพระเอ่ยท่านลงมาหมด ลงมาร่วมอนุโมทนาบุญในสิ่งที่เราทำ เหมือนกับเมื่อเธอมีจุดนี้นะเธอต้องมาช่วยคนนะ ท่านก็มาลงเขาเรียกการต่อยอด ของเราอีกสิ่งที่เราเคยเป็นมา ถ้าย้อนไปอีกมันจะงงเนาะคำว่าอดีตชาติของเราอดีตชาติของเรา เขาเรียกว่าเมื่อก่อนเราก็รักษาคนช่วยคนมาก่อนหลายภพหลายชาติของเราเหมือนเป็นผู้ให้ให้ ให้อีกให้แล้วให้อีก ก็ยังแบบยังไม่หลุดเขาบอกเธอต้องมาช่วยคนอีกนะเพราะว่าปัญหามันเยอะ สิ่งพิเศษของเธอมีเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ เนี่ยเขาเรียกว่าโอ๊ยทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ต้องให้เข้ามาตลอด เข้าใจเขาชื่อมาเฮลปขอให้เขาเรียกว่าทุกอย่างต้องทำด้วยใจ ถ้าเราไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีความเมตตาไม่มีความกรุณาไม่มีความเอื้อเฟื้อ ทุกอย่างทำไม่ได้ ต้องรู้จักให้ อย่าเห็นแก่ตัวต้องเปิดใจให้กว้าง เป็นผู้ให้นะคะคุณให้ทุกอย่างให้ด้วยใจ ให้แล้วมันสุขสุขสุขจนไม่รู้จะสุขยังไงแล้วช่วยคนมามากจนเหนื่อยเหนื่อยก็ไม่ท้อไม่เขาเรียกว่าเหนื่อยแบบมีพลังอ่ะพลังจะผ่านร่างตลอด ทุกวันนี้เขาเรียกว่านอนน้อยกินน้อยนะเพราะว่าต้องทานมังสวิรัติ ให้สัญญาแล้วว่าเขาเรียกว่าร่างนี้อ่ะเหมือนให้ทำประโยชน์แล้วนะเธอต้องสละแล้วล่ะเธอจะกินแบบคนอื่นเขาเหรอขาหมูวันนี้ฉันก็ไม่ได้กินนะ เขาเรียกว่าเธอต้องสละแล้วว่าทำทุกอย่างด้วยใจนะ ไม่คิดเล็กคิดน้อยแล้วนะใครจะว่าอะไรเธอปล่อยวางเถอะ ช่างเขา เราสุขก็พอเราไม่เคยคิดร้ายใครเราให้แล้ว
รถกันครับ
มันเขาเรียกว่ามนุษย์มันมีหลากหลายหลายเกรดเขาเรียกสภาวะจิตใจคนสูงต่ำ ทุกอย่างนะคะอย่าบอกว่าถ้าเราใช้ใจของเรานำทาง ใช้ใจนำทางความสุขอยู่กับเราตลอด การเปิดใจรับสิ่งดีๆเข้ามา มันก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา ครอบครัวคนรอบข้างทุกอย่างมันอยู่ที่ใจหมด เขาเรียกว่าการคิดดีทำดีพูดดี ความมีเมตตากรุณา มันสุขอ่ะมันบอกไม่ถูกนะแม้แต่การที่มาพูดนี้ไม่รู้จักใครเลยแต่ก็พูดเหมือนต้องแบบ มาให้ทั้งคำเขาเรียกเลยนะให้ความรู้ ให้เป็นเขาเรียกว่าคำแนะนำเป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนจนถึงบอกว่า ฉันไม่ใช่หมอดูนะ แต่ฉันเป็นผู้ให้นะให้คำปรึกษา บางคนสุขภาพจิตแย่ค่ะ สุขภาพจิตแย่แต่มองไม่รู้จักตนเอง ตายละฉันไม่อยากจะดูดวงเลยนะพวกเธอฉันรู้หมดแหละแต่ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวจะ